กระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร มีน้องเจ็ดคน รวมทั้งตนเองด้วย รวมแปดคนดังนี้คือ หนึ่ง นายธนูประยุรพันธ์ผู้วายชน สอง นาวาอากาศตรีสุพันธ์ประยุรพันธ์ สาม นายสุพลประยุรพันธ์ สี่ นางยุเพนหรือแต๋ว ปานพันโก ห้า นายสุรินทร์หรือตุ้ยประยุรพันธ์ หก นางสาวยุพินประยุรพันธ์ เจ็ด นางสุภาพพิราสอน และแปด นายสุชาติหรือน้อยประยุรพันธ์เสียชีวิตแล้ว นายธนูประยุรพันธ์สมรสกับนางพยอมประยุรพันธ์ สกุลเดิมอุตมะกุล มีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายธนศักดิ์หรือเต้ยประยุรพันธ์ ปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายแผนนโยบาย องค์การบริหารส่วนตำบลคุยบ้านกง อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร สอง นายเสกสรรหรือตี้ประยุรพันธ์ ปฏิบัติงานเป็นพนักงานของบริษัทอาชิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดสาขากำแพงเพชร นายธนูประยุรพันธ์ประกอบอาชีพค้าขาย ขนมแห้งด้วยความขยันขันแข็ง อดทน มุมานะ ร่วมกันกับภรรยาและลูกๆด้วยความรัก ความสามัคคีมีต่อกันและกันมาโดยตลอด เป็นที่ชื่นชอบของพี่ของน้องของญาติและผู้ที่สัมผัสพบเห็นทั่วไป อันเป็นต้นแบบเป็นแบบที่ดี และโดยส่วนตัวของตนเองในฐานะเป็นพี่ เป็นคนที่เอาใจใส่ในสารทุกข์ของน้องๆทุกคน จึงเป็นเสมือนหนึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ที่น้องๆทุกคนให้ความเคารพนับถือ วัดปฏิบัติของนายธนูประยุรพันธ์ เป็นคนนึกยึดหลักธรรมะในข้อทั้งสี่ของหัวใจเศรษฐี คืออุอากสะ เป็นคนไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ตื่นตีสี่ไม่นอนนาน ออกกำลังกายเป็นประจำ มั่นใจในสุขภาพของตนเองไม่เคยตรวจสุขภาพ สาเหตุของการเสียชีวิต ครั้งแรกประมาณสามหรือสี่เดือนที่ผ่านมา เป็นความดันโลหิตสูง จนทำให้เส้นโลหิตฝอยแตกเป็นอัมพฤกษ์และทำการบำบัดรักษาอยู่ ครั้งสุดท้าย เส้นโลหิตใหญ่กลางสมองแตก จนทำให้ไม่รู้สึกตัวหลับสนิท ภรรยา ลูกๆ น้องๆ ต้องรีบนำส่งเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์ และนำกลับมารักษาเยียวยาที่โรงพยาบาลจังหวัดกำแพงเพชร และในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายธนูประยุรพันธ์ก็ได้จากไปด้วยอาการอันสงบเหมือนนอนหลับสนิท ท่ามกลางอ้อมกอดของผู้เป็นภรรยาปานประหนึ่งเปี่ยมว่าจะขาดใจตามไปด้วยก็ได้อาศัยน้องๆลูกๆทุกคนกับเป็นความอาลัยสิริมายุได้ หกสิบสอง ปีเศษ กรำงานกรำจิตสู้สารพัน พักผ่อนกายน้อยวันหม่นไหม รักคนทนทุกข์ทุกอย่างไป หลับสบายพักกายใจสู่จุดหมายในสวรรค์ ขอให้ดวงจิตอันบริสุทธิ์ของนายธนูประยุรพันธ์จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้